พี่แอนมี ไอดอล คือเชื่อว่าศิลปินทุกคนเนี่ยส่วนใหญ่จะเริ่มมาจากแรงบันดาลใจเล็กๆก่อนที่เราจะเข้าวงการแล้วก็ เรามีไอดอลไหมครับที่เป็นแรงบันดาลใจของเราจะเป็นคนไทยหรือต่างประเทศก็ได้
คือถ้าเป็นคนไทยอ่ะเอาแรกๆเลยแอนก็ชอบพี่แหม่มจินตลาพี่แหม่มจินตลาเล่นละครแล้วเราเชื่อแล้วพอแอนไปเล่นได้เล่นหนังกับพี่แหม่มจินตลาแอนก็ไปแอบดูจำได้ว่าตัวเองกอดบทไว้กับตัวตลอดแล้วเวลาที่ไม่มีฉากตัวเองก็จะมานั่งดูพวกพี่หนุ่มสันติสุขพี่แหม่มจินตลาเล่นวิธีการจะล้มยังไงให้มันล้มโดยเราไม่เจ็บ นึกออกไหมคะพี่แหม่มเขาก็จะมีวิธีอย่างเงี้ยสมมติบางคนเดินมาแล้วก็บอกจะล้มอ๋อล้มอย่างเงี้ยมันก็จะดูเฟกแต่พี่แหม่มของเขาก็จะแบบเดินเดินมาอยู่แล้วเขาเอาขาเนี่ยสะบัดขาแล้วก็ล้มอย่างเงี้ยค่ะไอ้บางทีอะไรเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยมันสอนกันไม่ได้
อ่า
นึกออกไหมคะอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยแบบ ไปนั่งดูเขาพอนั่งดูเราก็ได้ความรู้อะไรอย่างเงี้ยอันนี้พูดถึงครูบาอาจารย์ทางด้านการแสดงนะคะแต่พอหลังจากนั้นน่ะพี่แหม่มก็อาจจะให้คำตอบแอนได้แค่ส่วนหนึ่งของทางการแสดงแต่แอนอาจจะมีกล้ามเนื้อทางการแสดงที่ไม่เหมือนพี่แหม่มจินตลา เราก็จะไปหาไอดอลคนอื่นในด้านของการแสดงออกเช่นถ้าเป็นเมืองนอกเองก็ชอบจูเลียโรเบิร์ตในสมัยยุคแอนอะไรอย่างเงี้ยนะคะจูเลียโรเบิร์ตซันดาบูล็อกอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะแม็กไรอันอะไรเงี้ยน้องคงไม่รู้จักเพราะว่าอายุเยอะกันหมดละอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่เขาแสดงออกแบบฟรีสไตล์แอนจะเป็นคนไม่ชอบให้ใครมาตีกรอบหรือบังคับตัวเองเยอะๆแล้วแอนจะไม่มีจริตเหมือนพี่แหม่มหลาพี่แหม่มเขาจะมีจริตแบบว่าเวลาเขาเล่นละครพีเรียดอะไรเงี้ยค่ะการชะม้อยการมองการเชื่อมการอะไรพวกเนี้ยแอนจะไม่ค่อยเป็นเด็กคือเหมือนแบบกล้ามเนื้อแอนไม่ได้ละมุนละไมเท่าเขาเพราะฉะนั้น ปัญหาของแอนในการเป็นนักแสดงแอนจะเล่นบทพีเรียดได้ไม่ค่อยดี บทที่ถูกกระทำชำเราเนี่ยแอนจะเล่นไม่ค่อยดีเพราะว่าเราถูกฝึกมาให้สู้ให้ลีดให้นำอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเราจะไม่ค่อยสงสารตัวเองอะเหมือนอย่างที่ส้มโอเป็นเพราะฉะนั้นมันก็จะกระด้างเพราะฉะนั้นเนี่ยหน้าแอนเนี่ยก็รู้สึกว่าแอนยังต้องไปฝึกเยอะแล้วก็ต้องหาไอดอลทางด้านเนี้ยไปเรื่อยๆหรือแม้กระทั่งยาย่าหรือคิมก็ถือว่าเป็นไอดอลของแอน คือเด็กรุ่นใหม่เนี่ยเขาก็จะมีวิชาในแบบของเขาคือเราบางทีเราก็ต้องดูเขานะว่าเด็กถึงนี้มันเล่นยังไงกันอะไรเงี้ยบางอย่างคิมก็ไม่รู้หรอกว่าพี่ก็ขโมยคิมมาเหมือนกันในการเล่นบางอย่างหรือยาย่าหรือณเดชน์อย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นทุกคนเป็นครูเราได้หมดอยู่ที่ว่าเราไปเห็นอะไรที่เราถูกใจอะไรเงี้ย
นี่เป็นตัวอย่างที่ดีมากนะครับนักศึกษาทุกคนอยากให้ดูไว้เป็นตัวอย่างเลยคือ คนที่เขาเก่งจริงๆเนี่ย เขาจะไม่ทำตัวเป็นน้ำเต็มแก้วและนี่ไม่ใช่แค่เก่งธรรมดาระดับประเทศนะ ยังยอมรับ คนรุ่นใหม่ว่าเป็นไอดอลของตัวเองนี่แสดงว่าเป็นคนที่ไม่มีอีโก้จริงๆก็คือเป็นคนที่ใจกว้างแล้วก็ยอมรับความสามารถของคนอื่นแล้วก็คนแบบนี้มันถึงจะพัฒนาได้ไม่จบสิ้นเพราะว่าอย่างที่บอกคือมันมีสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นตลอดเวลาทุกวันใช่ไหมฮะ
คือมันเชยได้ตลอดเวลาสมัยนี้มันการทำอะไรแอนว่าถ้าเราแบบล้ามันก็ไม่ได้อ่ะ และแต่อย่างหนึ่งเราก็ต้องมี signature ของเรานะก็ไม่ใช่ว่าเราจะไปก๊อปปี้อะไรหรือจะไปตามคนอื่นไปทั่วเราต้องรู้ก่อนว่าเราเก่งอะไรอ่ะแล้วเราถนัดอะไรคนอื่นเป็นแค่เหมือนเราเปลี่ยนเคส iPhone นะคะหมายความว่า iPhone คือ iPhone ใช่มันเป็นแค่กรอบอันหนึ่งที่วันนี้ฉันอยากให้เคสฉันดูฟรุ้งฟริ้งฉันก็ไปเติมให้มันฟรุ้งฟริ้งอะไรอย่างเงี้ยฉันอยากให้เคสฉันวันนี้ดู
แรงบันดาลใจ
mature ดู strong ดูแบบ working woman ฉันก็เปลี่ยนอะไรเงี้ยแค่นั้นเองแต่หัวใจเรายังเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยวิธีการหรือตัวตนเรายังเหมือนเดิมอะไรเงี้ยเราจะได้ไม่ไปตามกระแสจนสูญเสียความสามารถของตัวเอง
จริงๆเมื่อกี้พูดถึงลายเซ็นน่าสนใจมากเพราะว่าคือบางคนก็บอกว่าการเป็นนักแสดง คุณจะต้องเป็นเหมือนน้ำที่บทเป็นยังไงเนี่ยเทน้ำลงไปแล้วก็คุณเป็นได้ แต่ในขณะเดียวกันบางคนก็บอกว่าเฮ้ยคุณต้องมีลายเซ็นของตัวเองนะ คิดว่า ไอ้เส้นบางๆระหว่างลายเซ็นกับ ความเข้าถึงบทของตัวนั้นจริงๆที่ผู้กำกับต้องการเนี่ยมันควรจะอยู่ตรงไหน
คือในความหมายของแอนแอนว่ามันคนละชนิดค่ะแอนไม่ได้เปรียบเทียบนักแสดงเหมือนน้ำน้ำอาจจะใช่ในเรื่องของแบบเราต้องเติมเต็มความรู้แต่แอนเปรียบเป็นดินน้ำมันที่คนจะเราต้องทำตัวเหลวตลอดเวลาใครจะปั้นเราเป็นวัวเป็นควายเป็นหมูเป็นคนเป็นอะไรก็ได้เราต้อง flexible ที่จะเป็นได้ทุกอย่างนี่สำหรับนักแสดงใช่ไหมคะแต่ว่าไอ้เรื่องว่าหลักการเราต้องมีลายเซ็นเป็นของตัวเองเนี่ยมันเหมือนกับแบบว่า พอเราทำไปเรื่อยๆคนจะรู้ว่าเรามีสัญลักษณ์ทางการค้ายังไงเช่นสมมุติแอนบอกว่าแอนอยากได้ มานางเอกที่สามารถเล่นแฝดได้อะไรอีกคนหนึ่งร้ายอีกคนหนึ่งดีอีกคนดีเนี่ยต้องเป็นแฝดแบบ comedy อะไรเงี้ยอีกคนร้ายก็ dark จัดนิสัยเลวอะไรเงี้ยจะหานางเอกยังไงที่จะเล่นได้สองคนเราก็ต้องไปดูแลจะเป็นแต้วจะเป็นคิมจะเป็นยาย่าจะเป็น มิ้นท์หรืออะไรเงี้ยคือเราก็ต้องดูแลแต่ละคนเนี่ยเขามี ลายเซ็นของเขายังไง บางคนก็ยังไม่ชัดว่าลายเซ็นเป็นยังไงนึกออกไหมคะเราก็ จะเลือกเขายังไงดีวะเขาจะทำได้ไหมแต่บางคนมันแบบเฮ้ยเรารู้คนเนี้ยทำได้เพราะเขามีลายเซ็นชัดเจน
อืม
ไอ้ความหมายของแอนคืออันเนี้ยค่ะมันจะมีอะไรก็ไม่รู้ที่ทำให้เราเห็นว่า
ครับ
คนเนี้ย จะได้อะมันจะผ่านไปเซ็นเสร็จปุ๊บผ่านคนดูแบบประทับตาโอเคฉันดูแล้วสนุก
อันนี้ พออันนี้พี่แอนพูดถึงเคสตัวละครหลักที่ผู้จัดมองหาลายเซ็น
อ่าฮะ ค่ะ
แล้วเคสตัวละครประกอบ เรามองหาลายเซ็นบ้างไหมครับว่าเราต้องการตัวประกอบที่มีลายเซ็นแบบนี้
ก็ต้องมีค่ะทุกคนน่ะเป็นฟันเฟืองเรื่องหนึ่งของละครอยู่แล้วถ้านักแสดง main เล่นคนเดียวไม่มีใครมา support คุณก็ตายเหมือนกันถ้าคุณไม่ได้ตัวประกอบที่เล่นเป็นยายแก่ๆที่สามารถส่งอารมณ์ให้คุณได้ ก็ไม่มีความหมายเพราะฉะนั้นตัวประกอบก็ต้องมีลายเซ็นของตัวเองเช่นเดียวกันบางคนก็จะเก่งทางลายบู๊ บางคนก็จะเก่งทางลายพริตตี้อะไรเงี้ยหมายถึงพวกเอ็กต้าตัวประกอบอะนะคะคือเขาจะมี คนบางคนมันเหมือนเรา cast เราจะรู้เลยว่าคนเนี้ยต้อง cast เป็นผู้ถูกกระทำคนเนี้ย cast เป็นเมียน้อยจะเหมาะคนเนี้ยไม่สมควรเป็นเมียหลวง คือมันจะมีเขาจะเรียกมันจะมีโง่เฮง มีลายมือของตัวเองแล้วเราจะเลือกถูกอะไรเงี้ยค่ะ
พี่แอนทำงานกับศิลปินนักแสดงมาเยอะ ศิลปินนักแสดงที่มีคุณ ลักษณะอะไรบ้างที่เรารู้สึกว่าในฐานะผู้จัดเราทำงานด้วยและสบายใจมากเลย อยากให้นักแสดงในอุดมคติเป็นยังไงเนี่ยมีคุณสมบัติอะไรบ้าง
ถ้าไม่พูดถึงความสามารถทางการแสดงทุกคนที่ถูกเลือกต้องมีความสามารถเราถึงเลือกแต่ถ้าเป็นพวกถึงวินัยนิสัยใจคอเราชอบหนึ่งคนตรงต่อเวลา มันทำให้เรา control ได้ว่าเราจะถ่ายตอนไหนยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นนักแสดงถ้าถามแอนแอนก็จะชอบคนที่ flexible คือเป็นอะไรก็ได้ตรงต่อเวลาและเป็นคนตรงไปตรงมา ถ้า sensitive มากๆเราก็เหนื่อยในการดิวนักแสดงบางคนจะแบบวูบวาบอย่างเช่นเราอยากจะให้เขาเล่นอย่างเงี้ยไปบอกเขาตรงๆไม่ได้เขาจะโกรธเราต้องลูบหลังแล้วก็หว่านล้อมแล้วก็ใช้วิธีพูดอีกอย่างหนึ่งเพื่ออ้อมไปเพื่อให้เกิดผลลัพธ์ที่เราอยากได้เราก็จะใช้ energy เยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะนั้นก็เลยจะชอบนักแสดงที่ดิวตรงๆมันๆชัดเจนอะไรอย่างเงี้ย ให้ตรงต่อเวลาอ่านบทให้บทไปต้องอ่าน อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วไม่ใช่อ่านแต่ของตัวเองนะคะต้องอ่านคนอื่นด้วย ต้องอ่านคนอื่นด้วยเพราะว่าแอนน่ะเคยมีนิสัยอ่านบทของตัวเองเพราะไม่ใช่เกิดจากความขี้เกียจแต่เข้าใจว่าถ้าแอนรู้ว่าคนนี้จะทำอะไรในอนาคตเนี่ยแอนจะเล่นแล้วไม่จริงแอนจะไม่รู้เลยว่าคนนี้เล่นยังไงอ่านแต่ของตัวเองแล้วเดี๋ยวรอฟังเขาเล่นมันจะทำให้ fresh เวลาเล่นเราจะ fresh แต่ตอนจริงๆเป็นวิธีที่ผิดคือเราจะต้องรู้ว่า หมวดของแอนเคยไปเล่นอยู่ฉากหนึ่งกับธัญญาค่ะเป็นฉากที่ เขามี affair กับสามีเราแล้วเขาเป็นเพื่อนรักเราเราไม่รู้ว่าเขามี affair กับสามีเราแล้ววันหนึ่งสามีเราตายพอสามีเราตายไอ้เมียน้อยอีกคนที่เป็นเด็กพริตตี้เนี่ยก็มาแสดงตัวว่าฉันเนี่ย ต้องได้รับมรดกจากพี่คนนี้เพราะฉันเป็นเมียเขา เราก็โกรธมากอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ส่วนยาย่าไอ้ธัญญาก็เหมือนแบบว่าฟิวขาด คือเก็บกดอย่างเงี้ยก็เลยแบบลุกขึ้นมาแบบตบผู้หญิงคนนั้นแทนเรา และแอนก็ตกใจในเรื่องเราก็ตกใจเฮ้ยทำไมเพื่อนทำแล้วแอนก็โหธัญญามันเล่นดีว่ะ คือระหว่างเล่นไปอ่ะเรายืนออกมาเป็นเราเอาวิญญาณตัวเองออกมายืนจัดเขาอะว่าโหธัญญามันเล่นดีเว้ยเฮ้ยแล้วกูทำไงอะทางนี้กูตายดิอะไรเงี้ยนึกออกไหมคะเราไปแอบคิดตรงเนี้ยระหว่างเล่นไปด้วย record ไปอยู่นะคะตายแล้วทำไงดีเล่นใหญ่กว่าธัญญาอีกเพราะแบบอะไรออกมาอะไรอย่างเงี้ยเล่นแบบ ให้ทุกคนต้องหันมามองฉันอะไรเงี้ยกลายเป็นว่า ล้มระเนระนาดทั้งซีนคือหมายความว่าซีนนั้นก็เลยกลายเป็นมันผิดวัตถุประสงค์ของซีนคุณต้องปล่อยให้คนมีชีวิตไม่ใช่คุณไม่ใช่เวลาของคุณในตอนนี้ฉันถึงบอกว่าต้องอ่านแล้วตีความว่าเวทีนี้ตอนนี้เป็นของใคร อะไรอย่างเงี้ยค่ะ